สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ วันนี้เอา กระเป๋าใส่ คันส้าวนะครับ ใส่ส้าวต่อนกมานำเสนอนะครับ จริงๆตัวนี้พี่ณรงค์ทางสระบุรีนะครับ สั่งไว้ แต่รุ่นก่อนเนี่ยของหมดนะครับ ก็เลยต้องเลยรอนิดนึง พอดีพอของเข้ามาแล้วก็จะเป็นรุ่นผ้าที่หนาขึ้นนะครับ รุ่นที่จะแพงกว่ารุ่นนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับสำหรับของพี่เขาก็จะให้เป็นพิเศษไปล่าช้านิดนึง มีกระเป๋าด้านข้างนะครับ ตัวนี้กระเป๋าด้านข้างนี่ มีฝาปิดนะครับ แล้วก็มี สายสะพายนะครับ เป็นลายพราง เนื้อผ้านี่หนาเลยนะครับ ใส่ได้สำหรับคัน รุ่น สิบ เมตร สิบสอง เมตร นี่ประมาณสักสองชุดเลยนะครับ สองคันนี้ไปได้สบายนะครับ เพราะว่าความกว้างของ ผ้านะครับ อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า เซนนะครับ สิบเก้า เซน ความสูงนะครับ ความสูง ของตัวนี้อ๋อจะวัดดีๆ ประมาณนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซน นะครับ ตัวกระเป๋าด้านข้างนี่ลึกเท่าไหร่ ลึกอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ กระเป๋าข้าง ตัวกระเป๋าข้างนี่ก็กว้างนะครับ ใส่อุปกรณ์ตัวอื่นได้ สิบสี่ เซน นะครับ มีลายอ่าจะเป็นขาวดำ จะเป็น สีเขียว สีออกโทนสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นลายพรางอย่างนี้แหละนะครับ ใครที่สนใจก็ ทักเข้ามานะครับตอนนี้รุ่นนี้มี แต่รุ่นก่อนตัวตัวผ้าตัวนั้นจะบางกว่า หน่อยนึงนะครับ จะบางกว่าหน่อยนึง จะเป็นคนละรุ่นเลยแหละนะครับ